อันนี้คือการถ่ายแบบเบลอหลังนะครับ โอ้โห จะหมุนเลยเหรอครับ โอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareuphone TV นะครับผม วันนี้นะฮะผมก็มากับเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี เลยนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ Note ของตัว Infinix นะครับผม ปกติซีรีส์ Note ของ Infinix เนี่ยก็จะเป็นตัวท็อปสุดเนาะจนกว่ามันจะมี Zero ออกมานะฮะ ฉะนั้นเจ้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Infinix ตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็ซีรีส์ Note เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นตัวที่ท็อปสุดใช่ไหมครับ มันจึงเป็นรุ่นที่แบบว่าเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีดีนะครับผม แล้วก็ทำให้มีความเสถียรนะครับ เวลาเล่นเวลาอะไรอย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม เท่าที่ลองอ่านคอมเมนต์เนี่ยซีรีส์ Note เนี่ยปัญหาน้อยนะคะแล้วก็ Infinix นะครับผมก็ได้มีการพัฒนานะฮะตัวเองเนี่ยต่างๆเลยเนี่ยมีการ co กับพวกแบรนด์ชั้นนำต่างๆด้วยนะครับ อย่างเจ้ารุ่นนี้นะครับก็มีการ co เรื่องเสียงกับ เจ บี แอล นะครับผมซึ่งก็เป็น แบรนด์ชั้นนำที่ทำเรื่องเสียงเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้พัฒนานะครับรูปแบบการชาร์จของเขานะครับผมให้ชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะมีชิปเซ็ต Cheetah X1 นะครับผมที่จะมาควบคุมการชาร์จ การใช้พลังงานต่างๆด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะเขามีการคิดค้นขึ้นมานะไม่ได้แบบใช้เทคโนโลยีต่างๆของคนอื่นอย่างเดียวนะครับผมใน rate ราคาหมื่นนิดๆนี่นะฮะได้หนึ่งร้อยวัตต์ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมชาร์จเร็วมีประโยชน์อย่างไร อย่างเช่นตอนนี้นะฮะผมเอาเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้นะไปท่องเที่ยวเนาะผมใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ ซึ่งผมอะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น จี พี เอส นำทางเนาะเวลาใช้เป็น จี พี เอส เนี่ยก็คือว่า หนึ่ง จอจะต้องสว่างมากๆ เพราะว่ามันเจอแดดใช่ไหมฮะแล้วก็ สอง ใช้จับสัญญาณ จี พี เอส ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ประมวลผลด้วยเนี่ยพูดง่ายคือใช้พลังงานสูงนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะจากการที่ชาร์จแล้วก็ไปถึงนู่นเลยนะฮะก็เหลือแบตประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ถือว่าแบตอึดใช้ได้เลยนะแล้วก็ทีนี้ทำไงพอถึงที่พักปุ๊บเนี่ยผมจะต้องเอาไปถ่ายรูปถูกไหม ชาร์จเร็วของเจ้าตัวนี้มีประโยชน์ละคือผมจะต้องเข้าห้องพักปุ๊บ เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอาบนงอาบน้ำให้สดชื่นนะแต่งตัวเพื่อที่จะไปถ่ายรูปนะฮะอาจจะมีเวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับชาร์จปุ๊บโอ้โหแป๊บเดียวนะครับจะเต็มแล้วนะครับผมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่า ชาร์จเร็วเนี่ยเอามาใช้ต่อได้เลยนะครับผมถือว่าทำได้ดีนะฮะนี่คือชาร์จแบบมีสายนะฮะได้หนึ่งร้อยวัตต์เลยนะครับผมทีนี้ในส่วนของเรื่องการชาร์จนะฮะก็เท่าที่ผมคิดแล้วกันว่ามีประมาณสักสี่โหมดแล้วกันนะฮะคือโหมดแรกเลยนะครับก็คือโหมด Hyper นะครับผมซึ่งก็แน่นอน Hyper เนาะก็คือเป็นการชาร์จที่แบบเร็วมากๆเลยนะครับผมเร่งแบบให้เร็วที่สุดเลยก็คือร้อยวัตต์นะครับผม สามารถที่จะชาร์จศูนย์ถึงห้าสิบ นะครับใน แปด นาทีเท่านั้นครับผมก็ถือว่าเร็วมากๆแล้วนะ แล้วก็โหมดแบบ smart นะฮะโหมดที่ สอง ซึ่งโหมด smart เนี่ยก็อาจจะแบบมีการ เอ ไอ คำนวณหน่อยว่าเฮ้ยช่วงนี้ควรจะชาร์จเร็วเท่านี้ ช่วงนี้ควรจะชาร์จช้าลงนะ เพื่อถนอมแบตหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แต่ก็ยังเร็วนะจากศูนย์ถึงห้าสิบ เนี่ยภายใน สิบสอง นาทีนะครับผมก็เพิ่มมาอีกเล็กน้อยนะฮะแบบบางทีแบบอยากชาร์จเร็วมากๆ แต่ว่าไม่อยากให้แบบแบตเตอรี่เสื่อมเร็วอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โหมดอีกโหมดหนึ่งนะฮะก็คือ Low-Temp นะครับผม ก็เป็นโหมดที่จะทำให้แบตเตอรี่เวลาเราชาร์จเนี่ยให้อุณหภูมิน้อยที่สุดนะครับ เพื่อถนอมแบตมากที่สุดนะฮะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยก็จะช้าลงนิดนึง แต่ว่าอุณหภูมิต่ำนะครับผม แล้วก็โหมดที่ สี่ นะฮะก็คือ Bypass Charge นะครับผม ซึ่ง Bypass Charge เนี่ยส่วนใหญ่มักจะอยู่ในเทคโนโลยีของเครื่องที่แบบ gaming จ๋าๆนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาคุณเล่นเกมเนาะแบตเตอรี่มันจะใช้เยอะมาก บางทีแบบเล่นยาวๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่อยากให้แบบว่าร้อนหรือติดขัดหรือแบตจะหมดหรืออะไรเงี้ย เราก็เสียบสายชาร์จเลยนะครับผม แต่ว่ามันเป็นการใช้พลังงานโดยที่ไม่ต้องไปชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ซึ่งก็หนึ่งเลยทำให้อะไรแบตไม่เสื่อมก็คือการใช้ไปชาร์จไปมันทำให้แบตเสื่อมเร็วถูกไหมฮะ เพราะมันร้อน แล้วก็สองคือเครื่องก็จะร้อนน้อยลงด้วยนะฮะ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ร้อน ไฟมันจะจ่ายเข้าตัวเมนบอร์ด ซี พี ยู โดยตรงนะฮะ ก็ลดความร้อนไปได้นะครับผม ซึ่งโหมด Bypass Charge เนี่ยก็ยังมีการปรับตั้งค่าได้ว่า เฮ้ย อยากจะชาร์จเป็นแบบ Bypass Charge เมื่อกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าโหมด Bypass Charge เนี่ยได้ประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับ นอกจากจะชาร์จมีสายเนี่ยได้เร็วแล้วนะครับผม เจ้าตัวนี้ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับผม ซึ่งก็เร็วอีกเช่นเดียวกันนะฮะ ปกติเนี่ยการชาร์จไร้สายนะฮะ ทั่วๆไปก็อาจจะได้ สิบ วัตต์ สิบห้า หรือว่า สิบแปด สูงสุดเลย แต่เจ้าตัวนี้นะฮะรองรับการชาร์จไร้สายถึง ยี่สิบ วัตต์นะครับผม ใน rate ราคานี้ก็ถือว่าทำได้เร็วนะครับผม แล้วก็ตัวชาร์จไร้สายตัวนี้นะฮะยังสามารถที่จะใส่เคสนะฮะที่เขาแถมมาให้เนี่ยเป็นแบบ magnet แม่เหล็กนะฮะ ใช้ตัว magnet ที่ Infinix แถมมาให้อีกเช่นเดียวกัน โอ้โห แถมมาเยอะนะฮะ มาแปะเข้าไปนะครับผม ก็ไม่ต้องกลัวหลุดนะฮะ ก็แปะแล้วก็ชาร์จเลยนะครับผม ก็ทำให้สามารถที่จะชาร์จได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็การชาร์จไร้สายของเขาเนี่ยยังสามารถที่จะแบ่งพลังงานนะครับที่เขามีเนี่ยให้กับเครื่องอื่นๆได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าเราเอาตัวเครื่องที่จะชาร์จไร้สายได้เนี่ยมาวางลงไปบนเครื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ชาร์จแบ่งพลังงานไปให้เครื่องหนึ่งได้นะฮะ หรือแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือว่าตัวหูฟังที่เป็นรองรับการชาร์จไร้สายเนี่ยก็มาวางนะฮะ แบ่งพลังงานไปได้นะครับผมถือว่า Infinix เนี่ยเขาพัฒนาเรื่องของการชาร์จหลายๆอย่างมาได้ดีเลยนะครับผม มาดูสเปคทั่วๆไปในการใช้งานของเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้นะครับผม ซี พี ยู เขาก็ใช้เป็น Dimensity เจ็ดศูนย์สองศูนย์ นะครับผม ผลิตด้วยเทคโนโลยี หก นาโนเมตร ซึ่ง Dimensity ตัวนี้นะฮะก็ถ้าพูดถึงความเร็วก็อาจจะเทียบเท่า Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยถือว่าเร็วลื่นไหลดีนะฮะ แต่อาจจะยังไม่ได้มีการ Optimize มาได้แบบเข้ากับบางแอปบางเกมเนาะก็มันเป็นชิปเซตตัวใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับผมรอการ Optimize อีกหน่อยถือว่าทำได้ดีเดี๋ยวมีการอัปเกรดเวอร์ชันต่างๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัว แรม เนี่ยก็ให้มาถึง สิบสอง จิกเลยนะครับผมซึ่ง แรม สิบสอง จิกเนี่ยก็เทียบเท่ากับเรือธงของแบรนด์ชั้นนำบางแบรนด์เลยนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะเพิ่มแรมนะฮะได้อีก สิบสอง จิกเช่นเดียวกันนะครับผมคือเป็นแรมเสมือนนั่นเองบวกกันไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็นแรม ยี่สิบสี่ จิกเลยนะครับผมก็ถือว่าทำให้เปิดแอปต่างๆเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นสลับแอปได้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัว storage หรือว่าที่เก็บข้อมูลเนี่ยก็ให้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์นะครับผมก็ถือว่าเป็นความจุที่ถือว่าใหญ่ใช้ได้อยู่นะฮะแล้วก็ยังเป็นหน่วยความจำที่เป็นแบบ ยู เอฟ เอส ด้วยก็ถือว่าให้มาเร็วใช้ได้นะฮะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมก็ให้มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมก็ไม่ได้ใหญ่มากๆเหมือน ห้าพัน เนาะแต่ว่าไม่ได้หมดเร็วแน่นอนฮะ สี่พันหกร้อย ก็ห่างจาก ห้าพัน ไม่เยอะนะฮะสามารถใช้งานได้เต็มวันได้อย่างสบายๆนะครับแล้วตัว โอ เอส นะฮะก็ยังเป็น Android สิบสี่ ด้วยนะครับก็ถือเป็น Android เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผมแล้วก็ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบสี่ เช่นเดียวกันนะฮะ เอ็กซ์ โอ เอส เนี่ยก็มีการพัฒนาต่างๆมีฟีเจอร์มีฟังก์ชันต่างๆขึ้นมามากมายเลยนะฮะพวกฟังก์ชันพิเศษที่แบบว่าเอออำนวยความสะดวกการใช้งานของเราเนี่ยก็ถือว่ามีให้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการทัชหน้าจอแล้วติดอะไรเงี้ย อันนี้ผมใช้บ่อยๆนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบพวกหน้าต่างลอย หรือไม่ว่าจะเป็น โฟเล็ก นะฮะ ที่มีเป็นแบบ เอ ไอ นะฮะ เรียกคำสั่งหรือว่าไปค้นหาข้อมูลในเน็ตให้เราได้ หรือว่าเปิดโปรแกรมต่างๆ ให้เราได้ตามที่เราสั่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้การใช้งาน เอ็กซ์ โอ เอส ของเขาเนี่ยมีความเสถียรแล้วก็ทำงานได้ถูกใจผู้ใช้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ก็คือเรื่องหน้าจอนี่แหละฮะ หน้าจอของเขานะครับ ก็เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะฮะ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับผม สีสันสดใสแน่นอน หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับสีถึง หนึ่งพัน ล้านสี หรือว่าจอแบบ สิบ บิตเลยนะครับผม เจ้าจอตัวนี้นะครับผมก็ให้สีสันที่ค่อนข้างสดใสคมชัดนะครับผม แล้วก็มีอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะฮะ ก็ถือว่ามีความรวดเร็วในการแสดงผลหน้าจอมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ Touch Sampling Rate เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เฮิร์ตซ์เลยนะฮะ ก็ถือว่าตอบสนองต่อการทัชได้รวดเร็วดีนะครับผม ในเรทราคานี้นะฮะ ถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของความสว่างของหน้าจอนะฮะรองรับถึง หนึ่งพันสามร้อย nit นะครับผมก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความสว่างมากๆนะฮะดูกลางแจ้งได้แบบสบายๆสีสันยังสดใสนะฮะ หน้าจอเนี่ยเป็นกระจก Corning Gorilla Glass ห้า ด้วยนะครับถือว่าเป็นกระจกจอที่มีความทนทานเนาะในแบบว่าระดับหนึ่งเลยนะครับผมในส่วนของจอก็จะเป็นแบบจอโค้ง สาม ดี Curve นะฮะซึ่งตัวจอโค้งเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้แบบว่าเออเวลาแบบพวกเครื่องหรูๆเนาะมักจะเป็นจอโค้งนะดูแล้วมันเออมันก็หรูจริงอะนะเพราะว่าจอโค้งมันดูทำยากกว่าจอแบนนะ ทีนี้ แม้จะเป็นจอโค้งนะฮะแต่เขาก็ยังทำจอมาให้แบบว่าป้องกันการทัชแบบ แบบเขาเรียกว่าทัชลั่นนะคือโดนขอบขอบจอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับตั้งค่าได้นะฮะแล้วผมใช้งานเนี่ยพอทัชลงไปเนี่ยหรือว่าจับแบบเต็มๆมือเนี่ยไปโดนข้างๆก็ไม่ลั่นนะฮะยังสามารถที่จะใช้งานลื่นๆทั่วไปอย่างอื่นเนี่ยได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเขาทำมาป้องกันตรงจุดนี้ได้เลยนะครับผมในส่วนของขอบจอนะฮะเขาก็ทำมาได้แบบว่าเออบางดีนะครับผมบนล่างหนาข้างๆเนี่ยเท่ากันเลยนะฮะทำให้เนี่ยแม้ว่าจอจะใหญ่นะครับแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเพราะขอบจอมันบางนั่นเองนะครับ ในส่วนของเอ่อการถนอมสายตาจากเจ้าจอตัวนี้นะฮะก็มี พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming เนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์เลยนะฮะก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าความถี่เฮิรตซ์ที่ทำให้เราดูแล้วสบายตานะ ในส่วนของการป้องกันแสงสีฟ้านะฮะก็ยังได้รับการรับรองจาก ที ยู วี Rayland เลยนะครับผมก็ถือว่ามาตรฐานที่เขาให้มาเนี่ยดีเลยนะครับในส่วนของจอเนี่ยเวลาดูนะฮะผมรู้สึกว่าสีสันของมันเนี่ยสดใสแบบกริบจริงๆนะฮะเหมือนแบบมันเร่งสีมานะมันปรับให้สีอ่อนไม่ได้ด้วยก็คือต้องปรับปรับสว่างมากอย่างเดียวแล้วก็อาจจะปรับโทนอุ่นโทนเย็นโทนอะไรเงี้ยได้นะครับผมทีนี้ใครที่ชอบดูจอแบบว่าสีสดๆเนาะเวลาดูแบบพวกคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะถูกใจจอนี้นะครับเพราะว่าดูคอนเทนต์ได้แบบว่าเออสวยแบบสีสันสะใจดีอะไรเงี้ยนะครับผมมีความเข้มข้นของสีดีเวลาดูแบบว่าฉากที่มันแบบเป็นจอมืดก็มืดสะใจดีอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเวลาที่มันสีสดๆขนาดนี้เนี่ยเราดูรูปภาพที่ถ่ายหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบเพี้ยนสดไปบ้างนะครับผมเวลาแต่งรูปแต่งอะไรในจอเนี่ยดูเฮ้ย สีมันสดนู่นนั่นนี่แต่จริงๆอาจจะไม่สดขนาดนี้เวลาเราโพสต์ลงไปเนี่ยแล้วคนอื่นดูจากจอเขาอาจจะสดน้อยลงกว่านี้หน่อยนะครับผมฉะนั้นใครที่ชอบดูคอนเทนต์สีสันสดใสนะฮะหรือว่าดูอนิเมะเนี่ยจอตัวนี้นี่ผมว่าใช้ได้เลยหรือว่าแม้แต่จากการเล่นเกมเนาะเล่นจากจอตัวนี้นี่ก็เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออสีสันมันสวยดีอะไรเงี้ยนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับผมตัวเลนส์หลักของเขาเนี่ยก็จะให้มาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยนะครับ f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะฮะ แล้วก็ยังมี OIS กันสั่นมาให้แล้วนะครับผม นี่ก็ถือว่าเขามีการพัฒนามาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ sensor size นะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้วเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผมมี sensor size ที่ใหญ่ขึ้น ตัวเซนเซอร์เนี่ยก็คือ ISOCELL Samsung HM หก นะ ก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ที่ใหญ่แล้วก็จับภาพจับแสงได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็มีกล้อง Depth นะฮะอยู่ที่ สอง ล้าน แล้วก็กล้อง macro อยู่ที่ สอง ล้านนะ กล้องหน้าเนี่ยให้มาเยอะอยู่อยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง นะครับผม กล้องหน้านี่ก็ถือว่าถ่ายได้สวยเลยนะ ในการถ่ายนะภาพนิ่งของเขานะครับผม เวลาถ่ายเนี่ยผมรู้สึกว่าที่ชอบเลยนะก็คือระบบ เอช ดี อาร์ ของเขานะ ถ่ายปุ๊บดูแบบมันหายข้อข้อมูลแบบข้างหลังเบลอไปแล้วหายไปแล้ว แต่พอถ่ายปั๊บเฮ้ยออกมายังดึงออกมาได้นะครับ ออกดึงออกมาได้ค่อนข้างสวยด้วยนะครับผม ก็ถือว่า เอช ดี อาร์ เขาทำได้ดีนะ ในส่วนของภาพนิ่งถ่าย Portrait นะครับผม ก็ถือว่า Portrait ของเขาเนี่ยตัดได้แบบคมคมเลยคมมากเลย มันอาจจะดูแบบว่าบางรูปเนี่ย ดูไม่เนียนนะ แต่ว่ามันตัดได้คมจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะปรับนะฮะความเบลอของภาพได้นะฮะ ก็ปรับได้ค่อนข้างหลายระดับเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายภาพ Portrait นะฮะ เราจะสามารถที่จะเลือกปรับในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าร่างกายได้ด้วยนะฮะ ปรับเพรียวบาง ศีรษะหัวไหล่หรือว่า auto อะไรเงี้ยนะครับ ก็ตั้งได้นะฮะ เพราะว่าปรับสัดส่วนกับปรับของเอ่อใบหน้าเนี่ยมันแยกกันนะครับ ผิวปรับสีผิวปรับขยายดวงตาปรับใบหน้ากะอะไรเงี้ยมันแยกกันไปนะครับผมก็ลองถ่ายดูเนาะ ถ้าใครที่แบบว่าผิวดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นเนาะ แต่ถ้าใครที่ผิวไม่ดีแบบผมเนี่ยก็อาจจะต้องถ่ายแบบนี้เพื่อช่วยหน่อยนะ ไม่งั้นแบบอื้อหือออกมานี่แบบ หน้ากระดำกระด่างมีริ้วรอยเนี่ยมันดูแก่นะฮะ แต่ว่าถ้าใช้ beauty มันก็จะดูดีหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะ แต่มีจุดติอยู่อย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะปรับ Beauty กับเบลอหลังได้พร้อมกันนะครับ ผมเลือกได้ว่าจะเอาเบลอหลังแต่ไม่ Beauty หรือว่าจะเอา Beauty แต่ไม่เบลอหลังอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เสียดายตรงนี้นิดนึงนะครับผม แต่นอกนั้นมันก็ถือว่าถ่ายออกมาแล้วสวยอยู่นะครับผมใช้ได้เลย ในส่วนของภาพนิ่งนะก็อาจจะมีความ เพี้ยนในกรณีแบบว่าถ้าแสงตัวไหนมันแบบมันแรงๆ แสงเข้มๆ แสงเหลืองๆอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยอาจจะดู drop มืดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณจะปรับให้มันสว่างก็ได้นะฮะ ก็คือไม่ต้อง auto แล้วคุณแตะแล้วก็เพิ่มแสงเอาเนี่ย ก็ถือว่าทำให้ภาพสว่างขึ้นมาได้นะครับผม ถือว่าคำนวณภาพเนี่ยได้สีสวยดี แต่ว่าสดไปหน่อยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเรื่องการถ่ายวิดีโอนะฮะ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตัว Infinix ก็อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขานะ แต่ว่าปัจจุบันก็มีการปรับมานะครับในในหลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นตัวกันสั่นเนี่ยก็ถือว่ามี OIS แล้วก็ อี ไอ เอส ในการสั่น กันสั่นได้ดียิ่งขึ้นเนาะ
ลองดูนะครับ อันนี้เป็นแบบ Full เอช ดี เดินไปเลยครับ บันได ก็จะมีการสั่นที่เนียนขึ้นนะครับ
แล้วก็ยังมีโหมดเพิ่มประสิทธิภาพของวิดีโอนะฮะ ก็คือจะทำให้แบบว่าสีสันถ้าแบบเราถ่ายวิดีโอแล้วรู้สึกว่าสีมันยังไม่สดไม่พอแต่ปกติมันถ่ายแล้วสดดีนะ เจ้าตัวนี้ก็จะเพิ่มสีสันให้มันสดสว่างเข้าไปอีกเพิ่ม เอช ดี อาร์ ในวิดีโอได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่ามันจะไม่กันสั่นมากนักไม่เหมือนแบบว่าในส่วนของการแบบเปิดกันสั่นธรรมดา มันก็จะมีกันสั่นทั้ง โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส ช่วยด้วยนะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยพอเปิดโหมดนี้แล้วมันก็สวยขึ้น แต่ว่า อาจจะต้องอาจจะเหมาะการแบบเอ้ยถ่ายยืนนิ่งๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็ยังสามารถที่จะซูมได้สูงสุดเลยนะครับ จนถึง สิบ เท่านะครับผม ก็ มันก็จะออกวุ้นๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ซูม สาม เท่าได้นะ ถือว่าซูม สาม เท่าแล้วก็ยังสวยอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น In Zoom Sensor สาม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผม ตัววิดีโอนะฮะ สามารถที่จะถ่ายได้สูงสุด สอง เค สามสิบ เฟรมนะครับผม พอถ่ายแบบ สอง เค มันก็ดูคมขึ้นในระดับหนึ่ง คมกว่า Full เอช ดี มากเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายโหมดในที่มืดหรือว่า Night Mode นะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าคืออย่างนี้เวลาผมถ่ายเนี่ยมันไม่ได้จะออกแบบเฮ้ยดูสว่างมากๆอะไรเงี้ยเป็นแบบอีกอีกเวลาหนึ่งแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาถ่ายแล้วเนี่ยมันยังดูเออมืดอยู่ แต่ว่าเพิ่มรายละเอียดของในจุดที่มันแบบมืดๆไปเนี่ยให้มันมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือถ่ายแล้วมันดูเป็นเวลากลางคืนนั่นเอง แต่ด้วยความที่ว่า กล้องเวลามันถ่ายเนี่ยมันจะให้ความสดความอะไรนะฮะ เวลาถ่ายกลางคืนมันเลยรู้สึกเอ้ยสวยนะ เพราะมันสดมันคมไง มันคมมันก็เลยแบบดูแบบตัดคอนทราสต์ดีอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโหมดกลางคืนยังใช้ในส่วนของกล้องหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดเด่นหลายๆอย่างของ Infinix ที่เขาให้มาเรื่อยๆก็คือไฟกล้องหน้านะฮะก็ยังมีให้นะฮะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะแบบว่าเออไม่ได้ช่วยให้ภาพแบบดูสวยขึ้นมากมาย แต่มันทำให้เห็นรายละเอียดของแบบบางทีเราถ่ายที่มืดจริงๆเนี่ยเปิดไฟช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เห็นหน้าเพิ่มเติมมากขึ้นได้นะครับผม ในส่วนอื่นๆของเจ้าโหมด Camera นะครับผมก็ที่ผมชอบเล่นๆนะก็จะมี Sky Shot นะฮะสามารถที่จะปรับท้องฟ้าได้บางบางทีแบบเฮ้ยวันนี้ท้องฟ้าหม่นๆน่ะเออเราก็ลองใช้โหมดแบบท้องฟ้าสีครามดูนะฮะมันก็จะเร่ง สภาวะแวดล้อมรอบๆในรูปเนี่ยให้มันเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับผมก็ลองดูนะฮะเนี่ยผมถ่ายเล่นๆมา มีแบบหลายท้องฟ้าเลยนะครับผมก็ถือว่ามันจัดการได้ดีอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของโหมดมือโปรนะฮะก็มีมาให้นะครับผม นี่โหมดมือโปรมืออาชีพเนี่ยก็ปรับ อี วี เอ่อ S Speed Shutter ได้นะครับ ไอ เอส โอ White Balance Auto Focus แล้วก็การปรับโฟกัสเข้มกลางอะไรเงี้ยนะครับผมก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะฮะถ้าใครที่ปรับตั้งค่าเป็นก็ถือว่าลองมาปรับที่ตัวนี้ดูนะครับทีนี้มาพูดถึงรูปร่างของเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้นะฮะซึ่งรูปร่างเขาเนี่ยก็อย่างที่บอกฮะเขามีการพัฒนามาเรื่อยๆนะเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเอาตัว Infinix ไปวางนะเขาก็จะดูเหมือนเอ้ย ดูเครื่องหรูเครื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าการออกแบบวัสดุตัวเครื่องอะไรเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะฮะดูนะฮะในส่วนของตัวโมดูลกล้องเนี่ยก็ออกแบบมาได้สวยเลยนะครับผมนี่ข้างหลังมีไฟแฟลชล้อมด้วยตัวนี้นะฮะมันจะมีไฟนะฮะ แบบเล่นเป็นลูกเล่นด้วยนะถือว่าสวยเลยนะฮะไม่ใช่ไฟแค่แบบสีสองสีนะมาหลายสีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสีเขียวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยก็จะเป็นแบบหนังแบบวีแกนนะฮะมีลวดลายให้สัมผัสเออดูแบบ เรียบหรูนะตัวนี้เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสีดำนะครับผมในส่วนด้านบนนะฮะก็จะมีตัวลำโพงเนาะแล้วก็มีตัวจูนซาวนะฮะ by เจ บี แอล แปะบอกอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวอินฟราเรดแล้วก็ไมค์ตัวที่สองนะฮะเจ้าตัวนี้ก็เป็นไมค์ตัดเสียงเวลาสนทนานั่นเองนะครับผมตัวอินฟราเรดเนี่ยที่เขาให้มานะก็ถือว่าเอาไปใช้ควบคุมพวก แอร์หรือว่าโทรทัศน์พัดลมอะไรอย่างนี้ได้นะฮะถ้าใครแบบพวกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำเนอะก็ถือว่าสะดวกนะฮะไม่ต้องแบบไปถือรีโมทหลายๆอันอะไรเงี้ยเผื่อบางทีเราใช้มือถืออยู่เฮ้ยอยากจะปรับก็ปรับเลยอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าอำนวยความสะดวกของเราได้เยอะเลยหรือว่าไปที่อื่นเนี่ยบางทีหารีโมทไม่เจอเราก็ใช้ตัวนี้ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของขอบด้านข้างนะครับผมอ่ะขอบฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีตัวปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับเสียงนะฮะดูแบบเข้าไปกับตัวขอบเลยนะฮะสีสันนี่แบบเออเข้ากันนะครับผมแล้วก็ขอบอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ราบเรียบนะครับนี่ดูเล็กดูบางเพราะว่ามันโค้งเข้าทั้งจอแล้วก็ในส่วนของฝาหลังนะฮะทำให้จับถือสะดวกด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับผมก็จะมีถาดใส่ซิมนะฮะถาดใส่ซิมตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้สองซิมแต่ใส่เมมเพิ่มไม่ได้นะฮะแล้วก็ตัว ไมค์นะครับผมไมค์หลักเลยแล้วก็ในส่วนของ Type C นะแล้วก็ในส่วนของลำโพงตัวที่สองนะครับผมลำโพงตัวที่สองนี่ก็ให้เสียงที่ค่อนข้างดังชัดเจนมากๆกว่าลำโพงตัวข้างบนนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงลำโพงแล้วก็ตัวซาวจาก เจ บี แอล นะครับผมตัวซาว เจ บี แอล ที่เขาโคมาเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันให้เขาเรียกว่ามิติเสียงที่ค่อนข้างดีอยู่นะไม่ได้หมายถึงว่ามีแบบว่าเสียงใสเสียงนู่นนั่นนี่ครบนะฮะคือเสียงของ เจ บี แอล เนี่ยเอกลักษณ์ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเสียงที่พุ่งๆหมายถึงว่าเบสก็เข้มนะเสียงกลางเข้ม แต่ไม่ใสกุ้งกิ้งอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนที่ผมรู้สึกว่ามีมิติคือยังไง คือเวลาผมฟังเพลงเนาะ ผมรู้สึกว่าเสียงเนี่ย เฮ้ย มันมีมาจากด้านซ้ายจริง มาจากด้านขวาจริงๆ อะไรเงี้ยนะฮะ รู้สึกได้เลยว่า เออ เสียงมันมาจากด้านนั้นด้านนี้จริงๆนะ เวลายิ่งเวลาแบบว่าถ้าเราดูหนังหรือว่าอะไรที่มันออกเป็นแบบว่า surround นะ มันจะยิ่งให้ความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับผม คืออันนี้เนี่ยผมรู้สึกมันเลยเวลาฟังเพลงแบบ test เสียงอะไรเงี้ยนะฮะ ถือว่าเสียงที่เขาทำออกมาเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ให้ความเข้มข้นเบสที่มีตึบๆนิดนึงนะ รู้สึกสั่นๆที่ตัวเครื่องเลยแหละ แล้วก็เสียง เอ่อ เสียงกลางเสียงนักร้องอะไรเงี้ยที่ชัดกังวานนะครับผม แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเสียงมันดังมากๆนะฮะ คือเสียงมันดังกังวานในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีเสียงพุ่งๆ เสียงเบส เสียงกลาง เสียงคนร้องเนี่ยชัดเจนนะฮะ เสียงดนตรีชัดเจน แต่ว่าไม่ได้ใส่กิ้งกิ้งนะฮะ อาจจะออกดูทึบนิดนึงอะไรเงี้ย อาจจะแบบเขาต้องการให้แบบมีเสียงเข้มๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไปลองฟังเสียงตัวอย่างของเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี นะฮะ Sound by เจ บี แอล กันนะครับ ในส่วนของ Infinix นะฮะ ปกติเนี่ยเขาก็จะเน้นในส่วนของการเล่นเกมนะฮะ เจ้าตัวนี้จริงๆแล้วก็ถือว่าเล่นเกมได้ดีนะครับผม แต่ว่าไม่ได้เล่นเกมดีในระดับเปิดทุกอย่างสุดนะครับ เปิดกลางๆฮะ แล้วจะเล่นได้ดี เพราะว่าอะไร เสียงก็ดีนะฮะ มีการสั่นนะครับผมแบบ สี่ ดี ด้วยนะครับ ในเครื่องตัวนี้ก็ให้ตัวมอเตอร์สั่นที่ค่อนข้างดีมานะฮะ แล้วก็ไจโรตัวนี้ก็ดีนะครับผม หน้าจอก็ดี ทัชก็ดี อะไรเงี้ย มันเลยทำให้การเล่นเกมเนี่ยมีอรรถรสนะครับผมเล่นแล้วแบบเออรู้สึกสนุกสนานนะฮะ ในส่วนของเกม Genshin Impact นะครับผมก็ปรับในระดับต่ำหรือว่ากลางเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับผมถ้าอยากลื่นๆต้องปรับระดับต่ำพอเนาะเจ้าตัวเกม Genshin Impact เนี่ยมันเป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องมากๆนะฮะขนาดแบบเครื่อง High End เนี่ยระดับสูงยังเล่นได้แค่กลางหรือสูงเนี่ยเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าถือว่าเจ้าตัวนี้เล่นเกม Genshin Impact ได้ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเกม พับจี นะฮะก็ปรับ frame rate สูงสุดไม่ได้นะครับผมปรับกลางๆนะฮะ เอช ดี อะไรเงี้ยถือว่าเล่นได้โอเคเนาะลื่นไหลหน้าจอสวยนะครับผมไจโรต่างๆเนี่ยถือว่าดีนะครับผมเล่นวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยิงทันเนาะยังพอชนะได้อยู่นะครับผมสบายๆครับ แล้วก็ในส่วนของเกม อาร์ โอ วี สีสันสวยสดใสนะครับผมก็เล่นลื่นๆเช่นเดียวกันนะ อาร์ โอ วี นี่ไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องมากแต่ว่าถ้าแบบทัชดีๆก็ถือว่าเล่นแล้วสบายใจนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเกม Asphalt เก้า นะฮะตัวนี้ผมก็จะทดสอบไจโรนะ เคลื่อนไหวแป๊บนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเลี้ยวได้อะไรได้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยก็จะมี X-Boost นะครับผมก็มาทำให้เราแบบว่าสามารถที่จะปรับนะฮะในการต่างๆเนี่ยอย่างเช่นตับจอป้องกันการรบกวนนะครับในส่วนของ gameplay ปรับสีสันอะไรเงี้ยได้นะฮะหรือว่าจะปรับเป็นแบบโหมดประหยัดแบตเตอรี่โหมดสมดุลแล้วก็โหมดประสิทธิภาพอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่ามันจะจูนต่างๆนะให้แบบว่าเร่งความสามารถของเอ่ออย่างเช่นการเชื่อมต่อหรือว่า ซี พี ยู จี พี ยู เนี่ยให้อยู่ในจุดสูงสุดหรือกลางๆอะไรเงี้ยก็ถือว่ามันทำได้ดีนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองนำเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้นะครับผมไปใช้ทั่วๆไปนะฮะเล่นโซเชียลแล้วก็ไปท่องเที่ยวนะครับผมใช้เป็น จี พี เอส หรือว่าใช้ถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการดูคอนเทนต์การเล่นเกมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีประทับใจจอสวยเสียงดีนะฮะ เอ่อใครที่เหมาะก็อาจจะเป็นแบบว่าเอ่อถ้าเด็กนะมีงบประมาณหน่อยหรือว่าแบบวัยลงวัยรุ่นวัยทำงานที่อยากได้เทคโนโลยีที่แบบว่าเอ่อจัดเต็มมาให้โดยที่ราคาไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะฮะเพราะว่าราคาเปิดตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมหมื่นนิดๆนะครับผมแต่ว่าเทคโนโลยีที่เขาให้มาก็จัดเต็มหลายอย่างเลยนะครับเอาละครับหลังจากที่ได้ลองดูรีวิวเจ้าตัว Infinix Note สี่สิบ Pro Plus ห้า จี ตัวนี้ไปแล้วนะครับถ้าใครถูกใจอยากสั่งซื้อออนไลน์นะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆที่ Lazada Shopee หรือว่า TikTok Shop นะครับผมหรือว่าถ้าใครนะครับผมอยากจะไปดูไปลองเล่นนะครับผมหรือว่าอยากจะซื้อจากหน้าร้านนะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน ไอ ที ชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น Banana ไอ ที City J-Mart หรือว่า ที จี Phone ก็ได้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านได้เครื่องที่ถูกใจกันนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินวีขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ